สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สี่ นะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upbeat สี่ นะครับ นั่นเลยครับ วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือนักเรียนต้องทำมาก่อนนะครับอันเอาอันนี้เอาไว้เพื่อเอ่อสรุปก็ได้หรือว่าศึกษาเริ่มต้นก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วจึง จะได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นอักษรเจริญของอักษรเจริญทัศน์นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ สนับสนุนครูได้โดยการกด Subscribe นะครับ กด Join ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Thanks ข้างล่างก็ได้นะครับ คุณจะได้มีกำลังใจในการทำเยอะๆ โอเคนะครับ เราจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ ไวยากรณ์นะครับ Modal verb คือคำกริยาช่วยนะครับ Can could may might must have to ครับ Ought to should shall should will would ครับ มีหลักการใช้คือ เป็น verb กลุ่มที่ไม่มีการเปลี่ยนรูป โดยการเติมส่วนท้ายใดๆนะครับ เป็น verb ช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ไม่เติม s ไม่เติม ing ไม่เติม ed ไม่เติมอะไรทั้งหมดนะครับ Can ใช้ใช้ตัวเดิมตลอดนะครับ ตามหลังด้วย infinitive ก็คือตามด้วย verb ช่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ Be make go be take go make do show write watch นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นี่เป็น verb ช่องหนึ่งนะ infinitive นะครับ เช่น our son can be good friend when they grow up ลูกชายสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีได้ตอนที่เขาโตขึ้นนะครับ ขึ้นต้นประโยคคำถามครับ ตามด้วย subject Can we be friends เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม ประโยคปฏิเสธตามหลังด้วย not ครับ เป็นกริยาช่วยปกตินี่แหละนะครับ I'm sorry we should not หรือ shouldn't be friends รูปเต็มรูปย่อนะครับ verb กลุ่มนี้ไม่มีการไม่มีเรื่อง tense ไม่มีเรื่องเวลาบอกนะครับ จะมี infinitive เป็นตัวบอกเวลานะครับ Modal verb บวก present infinitive ครับ การกระทำหรือสภาวะที่ยังไม่เสร็จสิ้นหรือยังไม่จบลง We should go straight home after school เราควรจะตรงไปยังบ้านหลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะ ยังไม่ได้ทำแต่รู้แน่ๆว่าต้องทำตามนี้ในตอนนี้ในอนาคต Modal verb ครับ บวก perfect infinitive นะครับ การกระทำหรือสภาวะที่เสร็จสิ้นแล้วจบลงไปแล้วนะครับ เช่น we should have gone have gone นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวบอก tense นะครับ straight home after school ครับ ยังไม่ได้ทำแต่ก็ทำไม่ทันแล้ว เพราะมันเลยจุดนั้นมาแล้ว ควรจะทำอย่างนี้นะครับ แต่เราแต่ความจริงไม่ได้ทำเงื่อนไขการใช้ modal verb นะครับ ข้อผูกพันภาระหน้าที่ความจำเป็นครับ must บอกข้อผูกพันภาระหน้าที่ที่ต้องกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นอะไรที่สำคัญตัดสินใจโดยตัวผู้พูดเองนะครับ ผู้ผู้พูดตัดสินใจนะครับ I must remember to send my mother a birthday card ฉันต้องจำไว้ว่าจะต้องส่งการ์ดวันเกิดให้แม่ Have to ครับ มีความจำเป็นผูกพันหนักแน่นนะครับ จริงจังคนอื่นไม่ใช่ตัวผู้พูดนะครับ He said we have to follow the instruction เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องทำตามคำสั่งทำตามคำแนะนำนะ รูปอดีตของ must have to หรือ had to นะครับ คือ had to นะครับ อันนี้เป็นรูปอดีต ไม่มีความจำเป็นครับ don't have to ครับ บอกความไม่จำเป็นในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในช่วงเวลาปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับ เช่น You don't have to do the washing up I will do it คุณไม่ต้องซักซักซักผ้าก็ได้ เดี๋ยวฉันซักเอง Didn't have to บอกความไม่จำเป็นในการทำนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้วได้ทำหรือไม่ไม่ได้ทำ He didn't have to pay all the bill today. We don't know if he paid them or not. เราไม่รู้ว่าพวกว่าเขาจ่ายหรือไม่ได้จ่าย การอนุญาตข้อห้าม Can may นะครับ ขออนุญาตหรือให้อนุญาตในการกระทำด้วย may มีความเป็นทางการมากกว่า can นะครับ เช่น Can I borrow your pen please หรือ May I borrow your pen please นะครับ Yes of course you can หรือ Yes of course you may ครับ May ถ้าใช้ may ก็มีความเป็นเป็นงานเป็นการนะครับ Mustn't can't ครับ บอกการห้ามไม่ได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนั้นสิ่งหนึ่ง ซึ่งผิดระเบียบข้อบังคับกฎหมายนะครับ เช่น You mustn't park your car here. You can't park your car here นะนี่ผิดกฎหมายนะครับทำไม่ได้ มีความเป็นไปได้ครับ can บวก present infinitive ครับ บอกความเป็นไปได้ทั่วไปหรือความเป็นไปได้ในเชิงทฤษฎีนะมักจะไม่ใช้ในสถานการณ์ที่เจาะจง For dessert, you can have apple pie or ice cream for dessert. สำหรับของหวานนะครับ คุณสามารถที่จะไปกิน คุณจะไปอาจจะไปกิน apple pie หรือไอศครีมก็ได้นะครับ เลือกเอา อนุญาตนะครับ Could may might บวก present infinitive นะครับ บอกความเป็นไปได้ในสถานการณ์จำเพาะครับ เช่น He should keep that souvenir. It may be valuable one day. คุณต้อง คุณควรจะเก็บของฝากนั้นไว้มันอาจจะมีค่าสักวันหนึ่งก็ได้ เราสามารถใช้ can could might ในประโยคคำถามได้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้ may ในประโยคคำถามนะครับ Do you think that he can, could, may, might fix it นะ He can fix it. He could fix it. He might fix it นะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ไม่มี may นะครับ Can might would นะครับ บวก perfect infinitive นะครับ ใช้อ้างถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มีความเป็นไปได้ แต่กลับไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้น He might have succeeded if he had tried harder. ต้องประสบความสำเร็จถ้าเกิดเขาพยายามมากกว่านี้ แต่ความจริงแล้วเขาไม่สำเร็จนะครับ และไม่ได้พยายาม ความสามารถความไม่สามารถครับใช้ can ใช้บอกสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ เช่น I can play the piano. Could ครับ จะบอกสิ่งที่ทำได้ทั่วๆไป หรือทำได้อย่างซ้ำๆในอดีตนะครับ Could เป็นอดีตนะครับ I could talk when I was two พูดได้แล้ว สามารถพูดได้ตอนอายุสองขวบ Wasn't able to ครับ To be able to แปลว่าสามารถเหมือนกันนะครับ จะบอกสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ในอดีตที่เกิดขึ้นในสถานการณ์เฉพาะครับ I was หรือ wasn't able to get the airport in time to catch my flight นะทำหรือไม่ได้ทำก็ได้นะครับ เหตุการณ์เฉพาะเจาะจงนะครับ ไม่สามารถไปถึง airport ตรงทันเวลานะครับ ที่จะไปไปทันเที่ยวบินได้ Couldn't ครับ อาจใช้เพื่อบอกการไม่สามารถทำอะไรใดๆในอดีต ทั้งทั้งแบบทำซ้ำหรือแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ เช่น I couldn't speak French when I was two. ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้นะ ตอนที่อายุสองขวบ I couldn't หรือ I wasn't able to remember his name จำชื่อเขาไม่ได้นะครับ When I saw him in the street ตอนที่ฉันเจอเขาในถนนนึกชื่อไม่ออกนั่นเองนะครับ ฟอร์มของ infinitive ในแต่ละ tense นะครับ present simple ก็ to บวก cook present con to บวก to be cooking present perfect simple ครับ to have บวก verb ช่องสามนะครับ cooked present perfect continuous ครับ to have been cooking ครับ ให้เลือกกริยาช่วย ให้ถูกต้องกับการใช้ครับ หยุดแล้วทำนะครับ แล้วถึงค่อยดูนะครับ การสันนิษฐานและการอนุมานอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ assumption นะครับ must may can't แบบบวกแบบ infinitive นะครับ ใช้เพื่อการสันนิษฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับ must may can't บวก perfect infinitive ใช้เพื่อการสันนิษฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตครับ แต่ในอดีตเป็น perfect นะครับ อันนั้นเป็น verb ช่องหนึ่งธรรมดานะครับ must ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงในปัจจุบันหรือในอดีตนะครับ She's been working all day so she must be really tired นะค่อนข้างมั่นใจนะครับ ใช้ must บวก verb ช่องหนึ่ง She was working all day yesterday so she must have been really tired. May might could ครับ เป็นไปได้ว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงในปัจจุบันหรือในอดีตครับ เป็นไปได้ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ John isn't at work today he might หรือ may นะครับ be out of town on business ไม่ได้อยู่ที่ทำงานนะวันนี้อาจจะไปข้างนอกนะ ไปธุระข้างนอก นี่ในอดีตครับ Can can't กับ couldn't ครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้ เป็นไปไม่ได้ในอดีตและปัจจุบันนะค่อนข้างมั่นใจนะครับ ทั้ง can't ทั้ง couldn't นะครับ เป็นไปไม่ได้ในอดีตและในในปัจจุบันและในอดีตนะครับ นี่ในปัจจุบันครับเป็นไปไม่ได้ That can't be Janet over there ไม่ต้องไม่ใช่ Janet นะ She's at her grandparents at the moment ไปอยู่ที่บ้านของปู่ย่าตายายนะ รู้อยู่ว่ามันหล่อนไปอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นปัจจุบัน อันนี้เป็นอดีตครับ ใช้ตัวกริยาช่วยให้ถูกต้องครับ การร้องขอนะครับ request ขออนุญาต ให้อนุญาตในการกระทำโดยใช้ may และมีความเป็นทางการมากที่สุดนะครับ รองลงมาคือ could ส่วน can จะไม่เป็นทางการนะครับ may กับ could นะครับ can ไม่เป็นทางการ Request ครับ มี positive request กับ negative request response นะครับ อันนี้ request ครับ นี่ positive response ครับ ตอบรับทางบวกครับอันนี้ตอบรับทางลบ ตอบปฏิเสธนั่นเองนะฮะ To กับ enough ครับ To adjective หรือ adverb ก็ได้นะ for somebody หรือ something นะครับ to บวก infinitive บวกว่าช่องหนึ่งนะครับ somebody ก็คือคน something ก็สิ่งของนะครับ เพื่อแสดงว่าสิ่งนั้นนั้นเกินกว่าที่ต้องการหรือที่อนุญาต เช่น he is too young to drive เขาอายุยังอายุน้อยเกินไปที่จะขับรถ เด็กเกินไป The suitcase is too heavy for me to carry. กระเป๋าใบนั้นหนักเกินไปที่ฉันจะขนไปไหว Not enough ครับ for somebody to do ครับ เพื่อแสดงว่าสิ่งนั้นๆไม่เพียงพอต่อความต้องการหรือความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ He isn't old enough to drive. ยังไม่แก่ยังไม่อายุมากพอที่จะขับรถได้นะครับ The suitcase is light enough for me to carry. เบาพอที่ฉันจะขนไปไหวแล้ว Enough ครับ อยู่ข้างหลัง adjective หรือ adverb แต่อยู่หน้า noun นะครับ I haven't got enough money ใช่ไหม enough money to buy a new car. มันมีเงินพอมากพอนะ พอที่จะซื้อรถใหม่ To หรือ enough นะครับ ใส่ให้ถูก ใส่แล้วมาเช็คนะครับ Phrasal verb ครับ Look after ดูแลนะครับ Look out ระวัง Look forward to นี่รอคอยนะครับ Look for มองหานะครับ Look up นี่หาศัพท์ เช่นจาก dictionary จากในหนังสืออะไรเงี้ยนะครับ Order of adjective ครับ การเรียงนะครับ ลำดับว่าอะไรมาก่อนมาหลังครับ Opinion ความความคิดนะครับ ความคิด ความคิดเห็นนะครับ Size หรือ weight ขนาด น้ำหนักครับ Age อายุนะครับ Shape รูปร่างลักษณะครับ Pattern แบบครับ Color สีครับ Material คือสิ่งของนะครับ มันจะเรียงกันนะครับ เรียง adjective ไปถูกต้องครับ เป็นกระโปรงยาวลายดอกนะครับ สวยมากสีแดง เป็นแฟชั่นแบบเก่า อ่ะ beautiful long old fashioned floral red dress ครับ มันจะเรียงตามนี้นะครับ ถ้าสงสัยว่าอะไรมาก่อนมาหลัง ลองย้อนกลับไปดูตารางเมื่อกี้ก่อนก็จะจับทางได้นะครับ เป็นตึกนะครับเนี่ย มี an นำหน้าแล้วรู้เลยว่าอะไรตัวแรกครับ <laughs> An elegant tall modern round mirror decorated building ลูกหมาครับ An นำหน้าอีกแล้ว <laughs> An adorable small puffy fluffy hairy brown สีจะอยู่หน้านามนะครับ puppy สลับกันได้นะครับ โอเคครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใช้ในการสรุปก็ได้หรือเอาไว้เริ่มต้นในการเรียนก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube Upbeat สี่นะครับสื่อ Upbeat สี่โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ จะได้มาติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดจอยให้ด้วยนะครับ มาสนับสนุนกันด้วยจอยก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้กดปุ่ม Thanks ข้างล่างนะครับครูจะดีใจมากเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่มา รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ